อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ review เกมคร่าวๆไปแล้วนะ แล้วก็มีสุ่ม gacha เกลือไปนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่ม gacha กันต่อครับ เพราะว่าทางเกมเนี่ยต้องบอกว่าเขาแจกเพชรมาเยอะมากเลยครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราก็มาวันนี้นะรู้สึกว่าทาง Cookie Run Kingdom นะครับเขาจะมีฉลองขึ้นอันดับหนึ่งแอปยอดนิยมนะของ Google Play กับ App Store นะครับอันนี้เนี่ยได้มาเพิ่มอีก สามพัน เพชรเลยนะแล้วก็จะมีขึ้นอันดับหนึ่งยอดนิยมบน Google Play นะครับได้มาอีก หนึ่งพัน นะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นโค้ดให้เติมนะครับสำหรับโค้ดตอนนี้นะครับของเกม Cookie Run เนี่ยมันมีทั้งหมดสองโค้ดด้วยกันก็เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับใครที่ยังไม่เคยกรอกนะครับก็ไปกรอกกันด้วยนะเพราะว่าทั้งสองโค้ดถ้าเกิดเพื่อนๆเติมครบนะมันจะได้เพชรรวมแล้ว สามพันห้าร้อย ครับกับ stamina อีกหนึ่งร้อยด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวผมรับเพชรมาก่อนนะนี่ รับมาเลยครับผมจะมาเปิด gacha อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรครับหรือว่าอีกห้าครั้งนะเราก็ยังคงอยู่กับคุกกี้รส espresso ครับสำหรับตัวละครใน ไอ ดี ของผมตอนนี้นะครับก็นี่นะสิ่งที่ผมหวังในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าหวังน้อง espresso นะส่วนตัวอื่นนะครับถ้าเกิดออกมาเนี่ยผมอยากจะให้ออกมาเป็นตัวซ้ำนะเพื่อที่จะได้ตีบวกดาวครับก็สำหรับสุ่มวันนี้ครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะว่าผมจะมาสุ่มทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันถ้าเกิด epic ออกมาสองในห้านะครับออกมาแบบเป็นตัวนะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มสมบัติเพิ่มแถมแล้วกันก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงสาม สอง หนึ่งไปครับ เฮ้ยโอเคครับมาสามตัวนะอันนี้ต้องลุ้นครับ โอ้โห แบบนี้ไม่ได้ครับแม่มดน่าโกรธนะ เอากดไปครับเรียบร้อยครั้งแรก สิ่งตอนนี้ที่หวังนะครับก็คือหวังตัวแรนะ เออได้แล้วครับมา โอเคคุกกี้หมากฝรั่งครับ มีอีกไหม อันนี้น่าจะเป็นเศษครับ คุกกี้รสหัวหอม โอ้โหสตรอเบอรี่ เฮ้ย โอเค คุกกี้นักกล้ามครับ คุกกี้นักสำรวจ โอ้โหมาแต่เป็นเศษนะแบบนี้คือเกลือครับเอ้ยอันนี้ได้ เฮ้ยโอเค คุกกี้รสหัวหอมตัวใหม่ครับ น่าจะใกล้ครบแล้วนะผมว่า โอเค เรียบร้อยครับครั้งแรกก็ได้ตัวใหม่มาหนึ่งตัวนะครับคุกกี้หัวหอมนะครับเอาจริงคือตัวใหม่มันดีนะเพราะว่าตัวละครคุกกี้ทุกตัวนะครับเราสามารถเอาไว้ใช้เป็นคนงานสร้างวัตถุดิบต่างๆได้นะก็โอเคครับมาครั้งที่สองต่อเลยนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับฮึบ โอเคสามตัวอีกแล้ว ยิ้มที โอ้โห อืมเหมือนเดจาวูเลยเพื่อนๆ สามสองหนึ่งกดไปครับ เกม gacha เกลือนะเกมนี้ มา โอเคครับ ตัวแรกตัว rare นะ มันเหมือนจะการันตี rare หนึ่งตัวนะครับ โอเค คัสตาร์ดรุ่นที่สามครับ เฮ้ย angel เมาอืมคุกกี้บีทรูท บีทรูทนี่มีเยอะมาก โอเคครับ espresso อีกหนึ่งเศษนะ โหหัวหอมรัวๆครับวันนี้ อือหือเจ้าหญิงขอเป็นตัว เออ โอเค คุกกี้อัศวินครับ อันนี้ล่ะ อืมสตรอเบอรี่เอาจริงคือตัว common เนี่ยผมยังไม่ได้คุกกี้นินจานะ อยากได้คุกกี้นินจาคุกกี้ angel ครับ มา เดี๋ยว อัศวินรัวๆ โอเคคุกกี้ผู้กล้าหาญครับ น่าจะหมดแล้วนะ คือตานี้ถือว่าได้เยอะมากนะครับ ได้แบบเป็นตัวหมดเลยนะ ก็มาต่อเลยครับ ครั้งที่สามครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เดี๋ยว โอ้โห มาตัวเดียวแบบนี้ไม่น่ารอดอะ โอเคครับ เรียบร้อยอันนี้ อันนี้น่าจะเกลือหนัก โอเค คุกกี้โคลเวอร์ครับ มันการันตีหนึ่งตัวนะ rare เนี่ย เดี๋ยวน้องโคลเวอร์มาเบิ้ลเลย มีเป็นตัวอีกไหม โอ้โห อันนี้กลิบครับ โคตรกลิบ อืม mint choco ครับ อะไรอีก ข้าวไรซ์ครับ เฮ้ย เดี๋ยว เศษรัวๆนะ epic โอ้โห เดี๋ยวสี่ตัวติด แต่ไม่มาแบบเป็นตัวเลยครับรอบนี้ อันนี้ถือว่าเกลือมากนะ ก็มาครั้งที่สี่ครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย โอเค มาแล้วครับ อันนี้มาแล้ว อันนี้มาชัวร์ นี่ไง โอเค เออ ถูอย่างทนุถนอมครับ มีหนึ่งตัวนะ พิมพ์สี่ลุง สาม สอง หนึ่ง ฟาดไป เดี๋ยวเดี๋ยวผิดเกม ผิดเกม <laughs> โอเคครับ epic ตัวแรกนะ โอเค ยังไม่ใช่ตัวนี้ครับ โอเค คุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่ครับ มา ตัวนี้หรือเปล่า อันนี้แหละ ตัวอะไร เดี๋ยว ตัวอะไรวะเนี่ย โอเคครับ คุกกี้ mint choco นะ ตัวใหม่นะ อันนี้ เป็นแนว support ครับ เอาจริงคือผมอยากได้ตัวซ้ำนะ <laughs> คือมาเป็นตัวใหม่แบบนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอเคอันนี้ตัวใหม่ครับคุกกี้รสแครอทนะ เฮ้ยขอ angel ขอ angel เดี๋ยวบีทรูทบีทรูทมารัวๆว่ะ หมดยังขออีกสักตัว โอเคหินวิญญาณ espresso ครับ น่าจะหมดแล้วนะผมว่าเรียบร้อยครับคุกกี้มินช็อกโก้เกตโตครับเย้ โอเคครับอย่างน้อยคลิปนี้ของเราก็มี epic มาหนึ่งตัวแล้วนะเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าครั้งนี้ผมได้ epic อีกตัวนะครับผมจะเอาเงินที่เหลือไปสุ่มสมบัติอีกสามทีนะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยผมจะมาสุ่มตัวต่ออีกครั้งแถมไปแล้วกันมาสาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โห อันนี้เกลือครับ เกลือแบบเกลือเลยอะ <laughs> มา โอเคสาม สอง หนึ่งกดไปครับ อือ เหมือนตัวแรกมาจากการันตีเป็นตัว rare นะ โอเคคุกกี้รสเชอร์รี่ครับ เฮ้ยได้วิญญาณ espresso เยอะอยู่นะเนี่ยวันนี้ โอเค มีอีกไหมมีอีกไหม อืมอันนี้วิญญาณกากาเพียบเลยครับ โอ้โหขอเป็นตัวหน่อยดิ เดี๋ยว โอเคเพื่อนๆรอบนี้จบครับบอกเลย <laughs> โอเคอันนี้เกลืออีกแล้วนะก็มาครั้งสุดท้ายครับ สามพัน เพชรหมดเกลี้ยงพอดีนะขอ epic อีกสักตัวแล้วกันนะสาม สอง หนึ่งไปเลย อือหือสามตัวนี้ไม่น่าได้ว่ะ นี่ไง <laughs> โอเค กดไป โอเคบอกเลยไม่รอดครับเอาจริงเกมนี้ผมก็เกลือนะ <laughs> โอเคคุกกี้อะโวคาโดครับ เฮ้ยคัสตาร์ดเศษมาเยอะนะเนี่ย มีอะไรเจ๋งๆหน่อยไหม angel หน่อยไหม สตรอเบอรี่ นินจากับสตรอเบอรี่ผมยังไม่ได้เลยนะ common เนี่ย มาที โอ้โหคุกกี้กล้าหาญ โอ้โห espresso สามเศษครับ น่าจะหมดแล้วนะผมว่าโอเคเรียบร้อยครับโอ้ เอาจริงคือ เกลือมาก <laughs> เกลือมากครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าผมกดรับเพชรเพิ่มขอแถมไปอีกทีแล้วกัน ให้มันเป็นเท่าไหร่อ่ะเจ็ดทีไปเลยนะ เพราะยังไงตัวเราต้องเปิดหาอยู่แล้วครับ มา ครั้งสุดท้ายของจริงแล้วนะอันนี้เพชรผมหมด ไอ ดี นะครับ เอาให้เกลี้ยงกันไปเลยนะ ก็เพื่อนๆเอาใจช่วยด้วยนะเจ็ดทีมันจะได้ epic แค่ตัวเดียวเหรอสาม สอง หนึ่งมา เฮ้ย โอเค โอเคครับ ได้แล้ว เออ โอ้โห บอกเลย ตัดสินใจถูกมากนะที่กดเพิ่ม เออ พิมพ์นี้แหละครับ ที่เราต้องการสี่ลุงครับ มา ขอตัวแจมๆหน่อยนะ เอาตัวซ้ำครับ เจ้าไปตีบวกนะ อย่ามาเป็นตัวใหม่พอ โอเค คุกกี้รสแครอทครับ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อันนี้แหละ มาแล้ว ตัวอะไร ยุคของความมืด เดี๋ยวตัวใหม่อีกแน่เลยอะ โอเค โอเคครับ คุกกี้รสทับทิมนะ อืม วันนี้ได้สาย support มาสองตัวเลยว่ะ หมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะหมดแล้ว เอ้ย angel หน่อย โอเค คุกกี้นินจาครับ โอ้โห กว่าจะได้มาครองนะ หมดยัง angel มาอีกตัว อือหือนักกล้ามว่ะ เรียบร้อยครับ คุกกี้ทับทิมเกตโตนะ เฮ้ย เอาจริงเพื่อนๆ คือผมอะอยากได้ตัวซ้ำนะครับ อย่างที่บอกไป อยากจะเอาไปอัปเกรดดาวนะ เพราะว่าถ้าได้ตัวใหม่มา มันไม่ได้ทำให้ทีมเก่งขึ้นนะครับวันนี้ ก็มาดูตัวที่เราได้มาสองตัวหน่อยแล้วกันครับ สำหรับคุกกี้มินช็อกนะครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมทุกตัวละครนะครับ แล้วก็จะ buff เพิ่ม Attack Speed ให้กับสมาชิกนาน เจ็ด วินาทีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นสาย buff เหมือนกันเลยนะ คุกกี้ทับทิมครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถฟื้นพลังชีวิตแบบ regen นะครับ ทุกๆ หนึ่ง วินาน ห้า วินาที แล้วก็จะมี buff เพิ่ม Attack นะครับ หรือว่าความแรงโจมตีนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิครับ ก็สำหรับ สอง ตัวนี้ที่ได้มานะครับ มันเป็นสาย support นะ เดี๋ยวผมดูอีกทีว่าจะเอาลงทีมได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มาเปิด gacha สั้นๆเพียงแค่นี้แล้วกันครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะ ก็ถ้าผมรู้เนี่ย เดี๋ยวจะมาตอบให้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ